มาจับไม้สั้นไม้ยาวกันดีไหม
เออดีดีดีความเป็นความคิดที่ดีนะ ยุติธรรมที่สุดเลย
เออดีดียุติธรรมดีนะนะเอ้ยแต่ข้าต้องจับด้วยเหรอ
ใช่ใช่
จับสิ
เออต้องจับนะ
นายอำเภอนั่นแหละตัวดีต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง
ใช่
ครับครับครับ
นี่นี่รอเดียวนะอ่ะตามข้าพเจ้ามานี่
ข้าจับก่อน
เริ่มที่ เริ่มที่นายอำเภอนั่นแหละ
เนี่ย <laughs> โอ้โหยาว ยาวมาก <laughs>
ยาวจริงๆเลย
นะว่าไงนายอำเภอสั้นสุดนะก็ต้องขับรถไปอ่าแต่ว่าจะให้ไอ้โรบินฮูดมันรู้ได้ยังไงว่ารถเราเนี่ยขนทองฮะ
อืม
เออ
นั่นสิ จะให้มันรู้ได้ยังไงว่า รถเรานี่มันขนทองฮะอืมอ๋อคิดออกแล้ว
เออย่าย่าย่า
เออโอ้ยสงสัยท่ามันจะเหลวซะแล้วเว้ยไม่เห็นมีใครมาปล้นเลยขับวนอยู่นี่ตั้งครึ่งค่อนวันแล้วอ๋อ
เออนี่เองสงสัยจะตกงานแล้วสิท่าถึงได้ขับรถมาวนเวียนอยู่แถวนี้
<laughs> ก็ไม่เชิงหรอกไอ้โรบินฮูด <laughs> เอ๊ะทำไมพวกมันยังไม่มาอีกวะ
อ๋อท่านหมายถึงพวกนู้นใช่ไหม
เฮ้ยแก แกจะหยามข้ามากเกินไปแล้วนะเจ้าโรบินฮูดเฮ้ยชักดาบแกออกมาสิมาชักออกมาอ๋อ
เข้ามาสินายอำเภอ
แกเข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาเข้ามาสิแกไม่กล้าใช่ไหมอย่างงี้กลับบ้านดีกว่าเลิกเลิกเลิกเฮ้ยเดี๋ยวนะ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 
ดีแล้วนายอำเภอวันนี้ข้ายังไม่อยากตาย
ถ้าแกไม่ตายนะ นางนี่ ก็ต้องตาย
โอ้มาเรียน โอ้พระเจ้าข้าพ้นทุกข์แล้ว เจ้าทำอะไรก็ทำตามใจเจ้าเหอะ
เฮ้ยนี่มันนางเอกนะเว้ยมาช่วยหน่อยสิเว้ยเฮ้ย
ใช่จ้ะใช่นี่นางเอกเต็มตัวเลยนะจ๊ะดูสิจ๊ะนางเอกเต็มตัวเลยจ้าเออดีมากไอ้น้องชายพูดได้ถูกใจ ช่วยหน่อย
รู้สึก เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยใช่นะ ไปสวรรค์ด้วยกันเถอะ
ถึงหรือยังถึงหรือยังถึงหรือยัง เอ๊ะทำไมไม่ถึงสักทีอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว ท่านโรบิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท่านโรบินฮูดแกะหน่อยค่ะ ท่านน่ะช่วยชีวิตข้าถึงสองครั้งแล้วข้าจะอยู่กับท่านสองชั่วชีวิตเลย
ไม่น่าเลยตู ว่าแต่ว่าคนอื่นไปไหนหมดล่ะ
ท่านเองล่ะคะ
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงโรบินฮูด
ฮะ พวกท่าน
ใช่แล้วโรบินฮูด
ที่แท้
ถูกต้องโรบิน
ความจริง
ใช่แล้วโรบินฮูด
ใช่อะไรเหรอท่าน ฉันไม่เห็นมันเถียงอะไรสักคำเลยอะ
ไม่ต้องยุ่งนะ
พวกท่านทำอย่างนี้ทำไมอะ
ทำทำไมอะเหรอ <laughs> ทำเพื่อค่าหัวของเจ้าไงโรบินฮูด เจ้ารู้ไหม ค่าหัวของเจ้าเนี่ย แพงที่สุดในป่าเชอร์วูด และมันอาจจะแพงที่สุดในโลกก็ได้ <laughs> มันอาจจะทำให้ข้า และพรรคพวกของข้า มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต <laughs>
นี่ท่าน อย่างนี้มันเมื่อยนะข้าว่าเอาลงก่อนดีกว่า
เออดีเหมือนกันมา
เอาเอาลงทำไมเหรอท่าน
เอาขึ้น ลิตเติ้ลจอห์น มานี่ ลิตเติ้ลจอห์น
ผมเหรอ
แกนั่นแหละมานี่ ระวัง เจ้าโรบินฮูด ลาก่อน หนึ่ง สองยิง
ทำไมถึงทำอย่างนี้ ทำไม โธ่ โธ่
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่เวลาสำหรับบทรักนะเว้ยโรบินฮูด มันเป็นเวลาสำหรับการตาย พร้อมหรือยัง <laughs> ลูกธนูหมดแล้ว
ทีฉันบ้างละแก
โอ้ย โอ้ย โอ๊ย โอ๊ยโรบินฮู
มาเรียน
ด ข้าโอ๊ยลาก่อน ข้าไม่สามารถ
โธ่
จะอยู่กับท่านได้ สองชั่วชีวิต แม้แต่ชีวิตเดียว ข้ายังไม่มีโอกาสเลย เหนื่อย เล่นละครเขาก็เป็นคนใช้ เงินก็ได้นิดเดียวกว่าจะได้ถ่าย ก็เป็นนางเอกนะ ก็ตาย แล้วโรบินฮูด
มาเรียน
ข้ารักท่าน ถ้าชาติหน้ามีจริง ข้าขอเกิดเป็นแม่ และจะมาล่อท่านอยู่ที่ป่าเชอร์วูด แห่งนี้ ข้าต้องสัญญาว่า จะรักษาป่าแห่งนี้ให้ดี ชาติหน้าเกิดมา ฉันจะได้มีป่าอยู่สัญญานะ
โธ่ ข้าสัญญา
ดี จ้ะ ข้าขอลา ขอ
มาเรียน มาเรียน โธ่ ข้าสัญญาข้าขอสัญญา ข้าจะดูแลรักษาป่านี้ตลอดชั่วชีวิตของข้า แต่เอ๊ะ คนเดียวข้าจะรักษาไหวเหรอ เราจะ ช่วยกันดูแลโลกของเรากันเถอะครับ ก่อนที่มันจะตัดช่องน้อยหนีเราไปกันซะก่อน เมื่อถึงตอนนั้นเราเองนั่นแหละที่จะซวย เชื่อผมเถอะ